สวัสดีจ้า วันนี้มาจ้ะขนมจีนตีนไก่ค่ะ วันนี้ น้ำยาขนมจีนค่ะนี่เราจะกินน้ำยากันค่ะ ทำเองจ้าวันนี้มานะคะ อร่อยอร่อยจ้า อร่อยมากเลยวันนี้ กินได้แต่ขนมจีน ผักจะผัก ขนมจีนอร่อยมากเลยวันนี้ อร่อยจ้ะ ขนมจีนอร่อยมากเลย พูดถึงแม่รถวันนี้ลูกหลานแม่รถไม่สบาย ไปหาหมอ เมื่อคืนนี้ พ่อแม่เขาเลี้ยงแล้ว ยายอยู่บ้านกินขนมจีน พ่อแม่เขาเลี้ยงพ่อเขากลับมาจากทำงาน นี่ค่ะผัก อร่อยมากว่ะ ใส่เครื่องเยอะมันก็อร่อยอย่างนี้แหละจริง วันนี้เลยไม่มีนักแสดงเลยวันนี้ นักแสดงคนน้อย ไม่สบายอยู่บ้านเขา วันนี้เขาไม่มาหายายอาทิตย์หนึ่ง พ่อเขาเลี้ยงเอง พ่อเขากลับมาจากทำงาน เขาเลี้ยงเอง อาทิตย์หนึ่งยายเลี้ยงอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกันเลี้ยงจ้ะ แม่เขาก็ไปทำงานมั่ง ที่เขาก็หยุดเลี้ยงลูกเขาเอง <laughs> อร่อยจ้า เปลี่ยนกันเลี้ยงค่ะหลานกับแม่เขากับพ่อเขา เปลี่ยนกันเลี้ยง ช่วยกันค่ะ แม่ช่วยลูกเลี้ยงหลานเขาก็ให้เงินเหมือนกัน แล้วแต่เขาจะให้เขาก็ให้เหมือนกันแหละให้เยอะ ให้เป็นก้อน แต่เขาจะให้ยาย ยายไม่ได้เดือดร้อน ยายก็มีทำงานมีเงินเดือนอยู่ ยายไปทำงานทุกอาทิตย์อยู่ ว่างก็เลี้ยงหลาน ถึงเวลาก็ไปทำงานจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะค่ะชอบไหมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะสวัสดีจ้า